ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ จะมาสาธิตวิธีการจุดเตาชีวมวลนะครับ เตาตัวนี้นะครับเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ ก็คือเวอร์ชั่น หกจุดศูนย์จุดหก นะครับ ก็คือเป็นเตาที่ได้รับการพัฒนาปรับปรุงมามาอย่างต่อเนื่องนะครับ เวอร์ชั่น หกจุดศูนย์ เนี่ยนะครับ ก็ จะจริงทำตลาดมาตั้งแต่รุ่นหนึ่งเนี่ยรุ่นหนึ่งมานานมากแล้วประมาณ ประมาณ สองปีกว่านะครับ รุ่นนี้นะครับประมาณสองปีกว่า นะครับ ประมาณสองปีกว่า จนพัฒนามาถึงล่าสุดนะครับ ตัวนี้คือ หกจุดศูนย์จุดหก นะครับเพิ่งเริ่มทำตลาดเมื่อปีใหม่นะครับ เมื่อต้นปีนี้เองนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ คุณสมบัติของตัวนี้ก็คือจะให้เปลวไฟที่สั้นและนุ่มนวลนะครับ แล้วก็ ให้ความแรงที่กำลังพอดีนะครับ ไม่แรงหรือไม่เบาจนเกินไป นะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นเน้นไปทางในใช้ไฟกลางกับไฟเบา นะครับ เน้นเพื่อความประหยัดนะครับ แล้วก็ เพื่อไม่ให้ข้างหม้อเนี่ยไหม้ดำมากจนเกินไป นะครับ ตอนนี้ผมจะ แนะนำตัวเตาก่อนนะครับ ตัวเตาก็คือจะเป็นเตาแบบท่อเผาไหม้เนี่ยด้านในใหญ่นะครับ แล้วก็รีดปากให้เล็กลง นะครับ ด้านในเนี่ยด้านในจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางแปดนิ้ว ส่วน ช่องไฟออกเนี่ยจะมีขนาดเล็กลงเหลือเส้นผ่าศูนย์กลางหกนิ้ว นะครับ แล้วก็ ท่อภายในนะครับ ท่อภายในเนี่ยจะทำจากสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับ เกรดสามศูนย์สี่หนา หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ก็เจาะรูแก๊สบนล่างนะครับ ตามเทคนิคของผมนะครับ แล้วก็ ส่วนเสื้อนอกนะครับ เสื้อนอกเนี่ยทำจากสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่เหมือนกันนะครับ หนา ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ทั้งภายนอกภายในนะครับ ส่วนบนส่วนล่างทั้งหมดนะครับ ก็จะพ่นสีทนความร้อนนะครับ พ่นสีทนความร้อน หนึ่งพันสองร้อย องศา เอฟ นะครับ ซึ่งข้อดีก็คือจะทำให้เตาเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานมากขึ้นนะครับ เสื้อเตาภายนอกเนี่ยเมื่อโดนความร้อนแล้วก็คือจะไม่ดำ นะครับ จะไม่ดำ นะครับ ส่วนช่องลมนะครับ ช่องควบคุมอากาศนะครับ จะอยู่ด้านหน้าส่วนล่างสุดนะครับ สามารถปิดเปิดได้นะครับ ปิดนี่คือไฟเบานะครับ โดยปกติถ้าใช้ฟืนเนี่ยจะไม่ปิดสนิทนะครับ จะเปิดไว้นิดๆนะครับ แล้วก็ถ้าเปิดออกมาหน่อยก็แรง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 มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขี้เถ้านะครับ ก็คือจะ อยู่ส่วนล่างนะครับ ส่วนล่าง นะครับ เวลาเราจะเอาขี้เถ้าออกก็คือเอาตะหลิวนะตักออกมานะครับ ตักเก็บออกมานะครับ ตอนนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการจุดเตานะครับ จุดเตา นะครับเตาตัวนี้นะครับจะใช้วิธีการจุดบนนะครับ จุดบน ตอนนี้ผมใส่ฟืนเข้าไปแล้วนะครับ ใส่ฟืนไว้แล้ว ฟืนส่วนใหญ่จะเป็นไม้ฉำฉานะครับ เป็นไม้ฉำฉาใส่ฟืนไว้แล้วนะครับ จนเกือบเต็มนะครับ ใส่ฟืนจนถึงระดับ เรียกว่า ถึงระดับ รูแก๊สนะครับ รูแก๊สส่วนบนเนี่ยนะครับ รูล่างสุดนะครับ รูล่างสุด นะครับฟืนที่ใส่นะครับ ส่วนใหญ่ก็ขนาดนี้ครับ ประมาณขนาดนี้ นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับจะจุดนะครับ เชื้อไฟนะครับ เชื้อไฟก็จะมี กระดาษกล่องนะครับ เตรียมไว้แล้วนะครับ แล้วก็ เศษไม้ชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ จุดด้านบน นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจุดก่อนนะครับพอดีว่า ทำอยู่คนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นจะจะจะอาจจะเว้นเป็นช่วงๆนะครับ บางช่วงอาจจะไม่เห็นเพราะว่า เพื่อที่จะ เตรียมการถ่ายทอดนะครับ นะครับวิธีจุดเตาก็ ง่ายๆครับ ก็คือ เราก็จุดกระดาษก่อนนะครับ จุดกระดาษบน ในส่วนบนของของฟืนที่ใส่ไว้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาฟืนชิ้นเล็ก นะครับพอกระดาษติดดีแล้วเนี่ยก็เอาฟืนชิ้นเล็กใส่ ใส่ทับลงไปเรื่อยๆนะครับ ระวังใส่มากเกินเตาจะดับนะครับ ใส่ทับลงไปเรื่อยๆครับ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเร่งมากนะครับ เพราะว่าเอ่อถ้าเราเร่งใส่เร็วเกินไปก็คือ ก็คือช่วงจุดเตาก็จะมีควันนิดนึง แต่ถ้าเราแบบค่อยๆใส่เนี่ยเอ่อควันก็จะน้อยนะครับ ควันก็จะน้อย เราจะใส่เชื้อไฟแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าฟืนที่เราใส่ไว้นะครับ ฟืนท่อนใหญ่ที่ใส่ไว้เนี่ยจะติดไฟนะครับ จะติดไฟแล้วก็เกิดการคายแก๊สที่ที่สมบูรณ์นะครับ จะสังเกตเห็นว่าถ้าเราจุดไฟถูกวิธีนะครับ จุดเตาถูกวิธีเนี่ยควันจะน้อยมากนะครับ ควันจะน้อยแล้วก็เปลวไฟก็จะไม่สูงมากนะครับ โอเค เชื้อไฟขนาดนี้น่าจะพอนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็รอรอให้เขาติดดีก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูเปลวไฟกันนะครับ รอสักครู่นะครับ นะครับก็เชื้อไฟนะครับเชื้อไฟถ้าปกติถ้า อันเนี้ยฟืนอาจจะค่อนข้างที่จะใหม่นิดนึงนะครับจะติดช้านะครับติดช้าแบบนี้นะครับเราก็ช่วยนะครับโดยการเพิ่มลมนะครับเพิ่มลมเข้าไปเนี่ยครับผมใช้ฝาหม้อแทนพัดนะครับ พัดหรือว่าลมเข้าไปที่ช่องช่องอากาศด้านล่างนะครับ สังเกตเห็นว่าพอเราพัดลมเข้าไปนะครับ พัดลมเข้าไปในช่องอากาศด้านล่างนะครับ ไฟจะแรงขึ้นนะครับไฟจะแรงขึ้น เตาก็จะติดเร็วขึ้นนะครับ ครับก็เมื่อเตาติดดีแล้วนะครับ ไฟจะออกลักษณะคล้ายแก๊ส นะครับคล้ายแก๊สพุ่งออกมาจากรูด้านข้างนะครับ ให้สังเกตนิดนึงนะครับว่า รุ่นนี้นะครับเปลวไฟค่อนข้างที่จะนุ่มนวลนะครับค่อนข้างที่จะนุ่มนวลแล้วก็ สั้นมากๆนะครับสั้นมากๆนะครับ เรียกว่าพอดีกับ การปรุงอาหารทั่วไปนะครับพอดีกับการปรุงอาหารทั่วไป นะครับ เตาตัวนี้จะมีห้องเผาไหม้อยู่ที่ความจุสิบลิตรนะครับก็ ใช้กับหม้อตั้งแต่เบอร์เบอร์เล็กสุดเบอร์สิบหกนะครับเบอร์สิบหกจนถึงใหญ่สุดเบอร์สี่สิบ นะครับเปลวไฟสวยงามมากครับเมื่อติดดีแล้วนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับสั้นแล้วก็นุ่มนวล นะครับสั้นแล้วก็นุ่มนวลนะครับ ช่วงแรกนะครับช่วงแรกเราก็จะต้องใช้ใช้ไฟแบบ ไฟกลางแบบนี้ ไปสักพักนึงก่อนนะครับแล้วไฟค่อยๆแรงขึ้นนะครับ เมื่อไฟแรงขึ้นช่วงนั้นแหละเราถึงที่จะทำการเร่งหรือว่าหรี่ได้นะครับ ช่วงนี้ยังยังหรี่ไม่ได้นะครับเพราะว่ายังเป็นช่วงที่เตาเพิ่งเริ่มจุดติดใหม่ๆ นะครับการเผาไหม้จริงๆภายในเนี่ยเขายังไม่สมบูรณ์มากนักนะครับ ยังไม่สมบูรณ์มากนักความร้อนสะสมยังไม่เพียงพอนะครับ ที่จะทำการเร่งหรือว่าหรี่ได้นะครับ ถ้าหรี่ช่วงนี้เนี่ยอาจจะอาจจะถึงกับเตาดับได้ นะครับ ช่วงแรกก็จะเป็นไฟกลางไปสักแป๊บหนึ่งนะครับซึ่งก็ขนาดนี้ครับไฟขนาดนี้ก็เรียกว่า เมนู ต้มผัดทอดเนี่ย ขนาดหม้อเบอร์สามสิบ สามสิบสองเนี่ยนะครับได้สบายมากแล้วครับได้สบายมากแล้วนะครับ เปลวไฟจะใสแล้วก็สวยมากครับ ไม่มีควันนะครับแล้วก็แบบนี้คือข้างหม้อจะไม่ร้อนมากนะครับเพราะว่าไฟจะจะไม่ได้พุ่งแรงจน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 ท่วมหูหม้อท่วมข้างหม้อแบบเดิมๆนะครับ เป็นไงครับ ดูวิธีการจุดดูวิธีการ ลักษณะของเปลวไฟแล้วนะครับ แตกต่างจากเดิมมากครับ แตกต่างจากเดิมมากนะครับ เวอร์ชันก่อนๆของผมเองเนี่ยนะครับ เปลวไฟจะจะเน้นที่ความแรงนะครับ ความแรงบางทีมันก็เกินความจำเป็นนะครับ เกินความจำเป็นสำหรับการใช้งานในครัวเรือน นะครับ อันนี้ก็คือทำให้เหมาะกับการใช้งานในครัวเรือนมากที่สุดนะครับ ให้ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวก นะครับ แถมที่ได้มาก็คือเรื่องของความประหยัดเชื้อเพลิง นะครับทำให้เราประหยัดเชื้อเพลิงเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าความร้อนการสูญเสียความร้อนด้านข้างเนี่ยจะน้อยนะครับ จะน้อย หรือว่าแทบไม่มีเลยนะครับ แทบไม่มีเลย นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการหรี่เตานะครับ หรี่เตาก็คือเราจะ ค่อยๆปิดประตูลมเข้าไปนะครับ แต่ปิดไม่สนิทนะครับ จะเหลือไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าเตาฟืนเนี่ยยังไงก็ต้องมีอากาศเนี่ยนะครับ มีอากาศเข้าไปเพื่อที่จะเผาไหม้แก๊สนะครับ จะสังเกตเห็นว่า อพอหรี่ประตูลมเข้าไปเนี่ยนะครับ เหลือเหลือประมาณสัก นะครับ ระยะห่างประมาณสักหนึ่งเซนนะครับหนึ่งเซนจากจากเสื้อเตา นะครับ เปลวไฟก็จะมีลักษณะของเปลวที่สั้นลงนะครับ สั้นลงเบาลงนะครับ สั้นลงเบาลง นะครับ ก็แบบนี้ก็คือเหมาะสำหรับพวกเมนูทอดนะครับ เมนูต้มตุ๋นนะครับที่ต้องการไฟอ่อนๆเบาๆนะครับ เหมาะมากเลยครับ เหมาะมาก เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูในเตานะครับ ว่าในเตานี่ฟืนไม่แดงนะครับ ฟืนไม่แดง เราจะเห็นฟืนเป็นเป็นถ่านดำๆอยู่นะครับ เป็นถ่านดำๆอยู่ นะครับ เนี่ยเนี่ยเพราะว่าเขาจะเผาไหม้ในลักษณะของการคายแก๊สนะครับ คายแก๊สแล้วก็ แก๊สเนี่ยมาลุกติดไฟอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ ทีนี้จะเร่งกลับคืนนะครับ เร่งกลับคืนนะครับเอ่อเราก็จะค่อยๆค่อยๆเปิดออกมานะครับ ค่อยๆเปิดออกมานะครับ เอ่อเราเปิดแรงทีเดียวไม่ได้นะครับ ถ้าเปิดแรงทีเดียวเนี่ย เอ่ออาจจะทำให้เตาดับได้นะครับ หรือว่าอาจจะทำให้เตาเนี่ยนะครับเอ่อ เขาเรียกว่าวูบไประยะหนึ่งนะครับ แล้วจะมีควันนะครับ ต้องค่อยๆนะครับ ค่อยๆค่อยๆเปิดอากาศเข้าไปนะครับ ไฟก็จะแรงขึ้น จะสังเกตเห็นว่าพอเราเพิ่มอากาศเข้าไปนิดนึงนะครับ ไฟก็จะแรงขึ้นมานะครับแล้วเราก็เพิ่มมาได้เรื่อยๆนะครับ จนถึงประมาณเนี้ยนะครับ ประมาณประมาณสี่สิบห้าองศาเนี่ยนะครับอากาศก็จะเข้าเต็มที่แล้วครับ อากาศเข้าเต็มที่แล้ว นะครับ นะครับเปลวไฟก็จะเรียกว่าพุ่งแรงนะครับพุ่งแรงขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็ดูเต็มแน่นขึ้นนะครับ แบบนี้ก็เรียกว่าจะเหมาะกับพวกเมนูผัดนะครับเมนูผัดเมนูที่ต้องการต้มน้ำเดือดแรงๆนะครับแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลย นะครับ เปลวไฟสวยมากครับ ครับก็ท้ายคลิปนี้นะครับก็จะฝากถึงเพื่อนๆนะครับที่ สนใจนะครับเตาชีวมวลรุ่นนี้นะครับ เตาชีวมวลเวอร์ชัน หกจุดศูนย์จุดหก นะครับ ขนาด สิบ แอล นะครับเป็นเตาชีวมวลฟืนนะครับตัวนี้นะครับณขณะนี้นะครับณขณะนี้มีราคานะครับราคารวมส่งอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ราคานี้เลยนะครับ สามพันสามร้อย เก็บเงินปลายทาง ครับก็ถ้าจะต้องการสั่งจองหรืออะไรต่างๆก็แอดไลน์เข้ามาได้ครับ แอดไลน์เข้ามาที่เบอร์โทรนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด นะครับ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สอง หก นะครับก็ดูรายละเอียดใต้คลิปอีกทีก็ได้ครับฟังไม่ทันก็ดูรายละเอียดใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับเปลวไฟสวยมากครับ สวยมากครับ ครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ